นี้รีจะจะมาอัด shineon
บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องให้เธอขอโทษหรอก ฉันเป็นคนมาทีหลังเอง
อันนี้คือ
พระเอกจึงบอกว่าไม่เป็นไรเธอก็แค่หิวเท่านั้น
บท จากเปลี่ยนจาก YCT
นางเอกเลยอยากจะถามและถามว่าที่ผ่านมาเคยรักกันบ้างไหมซีซีฟ้องเรื่องที่เธอมีเงินไปซื้อสร้อยราคาร้อยล้าน
แล้วก็ หน้าคือหน้าสติกเกอร์ที่แปะหมดแล้ว ก็หน้านี้ก็คือหน้า แปะสติกเกอร์ต่อ
เธอไม่ได้ขโมยเงินเขาเลยเหรอนางเอกถามว่า
เปิดไปบท S
แล้วเธอล่ะใช้เงินเขาไปเท่าไหร่แล้ว
Hello
ซีซีก็แย้งว่าเธอพูดโกหก แต่พระเอกแย้งว่าเธอไม่ชอบการโกหก
นี่คือให้แปะสติกเกอร์
นางเอกย้ำว่าอย่าได้มายุ่งกับฉันอีก แล้วบอกกับคุณเหวยว่าเราไปกินข้าวที่อื่นกันเถอะค่ะฝั่งคุณเหวยก็บอกกับซีซีว่า
Lucky and Jack แล้วก็จะมีคนหนึ่ง อยู่ในนี้
ถ้าหากตระกูลฉียังอยากร่วมมือกับหยวนกรุ๊ปต่อไปแล้วก็ก็ช่วยไปที่โรงแรม
Uncle
อย่ามาที่นี่อีกนะ
Alex
เพราะว่ามันมีแต่เชื้อโรคทำให้เธอแค้นใจมากหันไปฟ้องพระเอก
นี่คือวิธีทำ
ส่วนพระเอกก็เริ่มจะเบื่อหน่ายเธอเพิ่งตื่นเมื่อเดือนที่แล้วไปพักผ่อนก่อนเถอะ
ของที่เรา เอาใส่มือ
เธอก็แย้งกลับว่า คุณคิดว่าเพราะโม่หวนเชิงทำให้ฉันมีข่าวลือเสียเสียหายหายพวกเขาหาว่าฉันทำลายงานแต่งของคุณ
ก็ มี X ให้อ่านดูด้วย
หาว่าฉันเป็นเมียน้อย ฉันไม่เคยทำแบบนั้นเลยคุณก็รู้
อันคือหน้าหนึ่งถึงสิบนะ
ทำไมถึงไม่เชื่อฉันบ้างพระเอกจึงยอมใจและบอกว่า
หนึ่ง S คือ
ผมเชื่อ ผมเชื่อคุณแล้วกินข้าวเถอะแต่เธอก็ยังบ่นไม่เลิกคุณไม่เชื่อฉัน
หน้าด้านนี้ก็เหมือนเดิมให้แปะสติกเกอร์
ภาพตัดมาที่นางเอก
ปากกา
เธอได้ยินว่าโครงการความร่วมมือระหว่างตระกูลฉีจะเริ่มดำเนินการภายในสัปดาห์หน้า
หนังสือ ดินสอ กระเป๋า
จากนั้นก็นัดซีซีมาเจรจาความร่วมมือ
เก้าอี้แล้วก็โต๊ะ
ซีซีรออยู่หน้าโรงแรมแต่กลับไม่ยอมเข้าไป เธอกำลังรอดูสถานการณ์แล้วนางเอกกับคุณเหวยก็เข้ามาหาพวกเธอ
ให้วง นี่คือวงหมดแล้ว
ซีซีที่ยังไม่รู้เรื่องของนางเอกก็เริ่มบ่นนางเอกอีกเป็นชุดเธอมันเป็นตัวซวยออกไปจากที่นี่ซะ
หน้านี้ก็คือ ให้เขียนรูป
ไม่งั้นโครงการออกแบบของฉันจะพังเพราะเธอแน่โครงการออกแบบของฉัน
หน้าที่สิบ สุดท้ายที่จะให้ดูกัน คือหน้า X พวกนี้จินตนาการกันเองนะหน้าที่เป็น
ใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุด มีคนร่วมทีมโครงการนี้บ้างเธอไม่รู้หรอก
X จบแล้ว
ภาพตัดไป